แล้วไม่เหนียวแต่ก็
เหนียวแต่ก็
มันเข้ากล้องไง
อืม มันลาบ
แลบสักหน่อยนะก็ลูกพี่อันนี้แลบที่ไหนครับ
ลาบแป้นะน้องแบง โอ้ว น้องแบงเป็นคนแม่สะเรียงอ่ะลาบแป้นี่มันมีประวัตินะ
ประวัติอย่าง
เอ้า
เดี๋ยวก่อนจะอู้ประวัติผมขอจิ้มก่อนเนาะ
เอาลองจิ้มเด้อ ประวัติลาบ แป้นี่นะ หู้ก่อ
อืม
ไอ้เนี่ยนั่งลาบอยู่บ้านท่านนะ
อืม
นั่งลาบโป๊กโป๊กโป๊ก แล้วนี่รถยนต์ก่ายหน้าบ้าน ไก
ได้ยังได้
แล้วก็นี่ยางมันแตกเออยางมันแตกนะยางมันหัว
อืม
ยางมันหัวไอ้ก็เตียวไปหามนะไอ้ไอ้พี่ รถเป็นหยังครับเขาว่ายางหัว เออเด้ผมมีวิธีแก้ปัญหาเฮ้ยนะ เตียวกลับเข้าบ้านไปเอาลาบมาโป๊ะยาง แล้วก็สูบ <laughs> สูบแล้วก็ก็นี่นะ ถามไอ้เป็นคนที่ไหนลำปางอ่ะเขาสูบยางแล้วก็ขับรถจากแป้ฮดลำปางอ่ะลาบเหนียวนะ
ไม่ใช่อันเนี้ยที่ว่าเหนียว
โอ้สุดยอดแล้ว
มันบัดเต้าฟักแก้วบ้านผมจ้ะนะ
มันเป็นไดฟักแก้วนี่มันเหนียวมันเป็นยังไง
ก็ฟักแก้วบ้านผมเนี่ยเหนียวมันเหนียวเนี่ย จะเอามาแกงนะกะ แกงกับโบ๊ะก็จะได้กับโบ๊ะมาได้ ก็เลยเอามุย เอามีดก็มาเข้าเอามุยเขาสับ แล้วมุย มุยไปขำใส่ฟักแก้วเนี่ย เอาลงต้มอ่ะอดมาได้อ่ะดึงก็ดึงบอกจะได้ก็ดึงบอก ก็เลยเอาต้มถึงมุยถึงฟักแก้วแบบแบบว่ามุยน้อยก่อน
โอ้
<laughs> มุยมันน้อยก่อนฟักแก้วอ่ะ
อันนี้เป็นย้อมอ่ะนะ
เหนียวมันเหนียวเหนียวเลยละเป้ก็ฮะ
มุ้ยไหนก่อนฟักแก้วนี่ย้อม
มุย